ดร.อุตตม สาวนายน หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีความผันผวนทางเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหลังจากธนาคารกลางจีนประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง โดยระบุว่าธนาคารกลางจีนประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมีเหตุผลมาจากการที่รัฐบาลจีนมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวลง โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญหลักของระบบเศรษฐกิจแน่นอนว่าสัญญาณดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจทั้งในสหรัฐ ยุโรปและญี่ปุ่นที่กำลังเผชิญกับปัญหาภาวะเงินเฟ้อในขณะนี้ ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนก็มีทีท่าว่าจะทวีความตึงเครียดมากขึ้นซึ่งจะมีอิทธิพลต่อบรรยากาศการค้าขายและการลงทุนรวมถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกโดยรวมสถานการณ์ดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเพราะภาคการส่งออกและการท่องเที่ยวถูกคาดหวังว่าจะเป็นหัวจักรฉุดให้เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวในปลายปีนี้ แต่หากการขยายตัวของทั้งสองภาคเศรษฐกิจนี้ไม่เป็นไปตามที่หน่วยงานรัฐได้คาดการณ์และประกาศไว้ประกอบกับเศรษฐกิจภายในยังเปราะบางก็จะเป็นการยากที่เศรษฐกิจของประเทศไทยจะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นและคาดหวังไว้ ด้วยเหตุนี้การเตรียมการล่วงหน้าโดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ทั้งการเงินการคลังจึงเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงนับต่อจากนี้ไปจนถึงปีหน้าโดยงบประมาณของประเทศจะเป็นเครื่องมือหลักของรัฐบาลในการบริหารเศรษฐกิจที่ต้องดูแลทั้งประชาชนผู้ประกอบการรวมถึงการลงทุนการสร้างงานและกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวเนื่องเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าสู่การฟื้นตัวได้อย่างแท้จริงและไม่กลับมาถดถอยเพราะความเสี่ยงที่กำลังเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าความพยายามในการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้ได้ตามเป้าหมายจะเป็นประโยชน์อย่างไรก็ตามยังคงไม่เพียงพอที่จะรองรับกับเหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้าได้การทบทวนปรับงบประมาณเพื่อให้รัฐบาลสามารถใช้งบบริหารความเสี่ยงและตอบโจทย์ผลักดันการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งแต่ด้วยสถานการณ์การเมืองที่เราเห็นในปัจจุบันการทบทวนงบประมาณคงเกิดขึ้นได้ยากหรือแทบจะพูดได้ว่าเป็นไปไม่ได้หมายความว่าเราคงต้องรอหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเห็นความจำเป็นเร่งด่วนในการทบทวนงบประมาณโดยยึดถือประโยชน์ของประเทศเป็นหลักเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ที่สามารถพลิกผันต่อไปได้อีกอย่างรวดเร็ว ดร.อุตตมระบุอีกว่าต้องยอมรับว่าวันนี้การเมืองเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดชะตาอนาคตของประเทศดังนั้นในการเลือกตั้งที่จะมาถึงข้างหน้านี้ตนเชื่อว่าประชาชนอยากเห็นพรรคการเมืองแข่งขันกันนำเสนอนโยบายด้านเศรษฐกิจที่มุ่งนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากภาวะชะงักงันและก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงไม่น้อยหน้าประเทศอื่นที่เผชิญกับความท้าทายด้านเศรษฐกิจในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเช่นกันจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไทยมีอัตราการขยายตัวของ GDP ณ สิ้นไตรมาส 2 ของปีนี้ต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งทุกประเทศก็ถูกกระทบจากปัจจัยเศรษฐกิจโลก โควิด และความท้าทายอื่นๆในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน พวกเราคงไม่อยากเห็นภาพเช่นนี้ยังมีต่อไปในอนาคต และหวังให้ประเทศไทยอยู่แถวหน้าในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งความเปลี่ยนแปลงจากภาวะปัจจุบันที่ประเทศกำลังเผชิญจะเกิดขึ้นได้นั้น อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ